วันนี้ฟุตบอลวันอาทิตย์นะฮะหลังจากที่ฝรั่งเศสกับคาซัคจบลงไปวันนี้มีเยอรมันเจออาร์เมเนียครับ อัลเมเนียไม่ใช่อัลเบเนียนะฮะอาร์เมเนียเพิ่งจะแพ้มาซิโดเนียเหนือไป ห้าศูนย์ แล้วก็มีทีมชาติโปรตุเกสเจอกับ เซอร์เบียนะครับโดโดเจอมาติชแต่ตอนนี้มาติชไม่ได้ติดแล้วนะครับอ่ะผมไปที่เที่ยงคืนตรงก่อนแล้วกันนะครับสำหรับทางฝั่งของเยอรมนีครับเพิ่งจะชนะลิกเทนสไตน์มา เก้าศูนย์ นะครับผลงาน สุดยอดมากเลยได้เห็นการร่วมมือกันของ อนักเตะ บาเยิร์นกับนักเตะดอร์ทมุนด์ก็คือมาโครอยเล่นหน้าต่ำลีรอยซาเน่เล่นทางซ้ายแล้วก็โทมัสมูลเลอร์เล่นหน้าเป้ามีแซคกาดาบี้ด้วยโอ้โห ยอดเยี่ยมจริงฮันซี่ฟลิกเป็นกุนซือที่เก่งมากๆนะครับวันนี้เจอกับอาร์เมเนียครับไม่รอดครับ ใกล้ถล่ม สี่ศูนย์ แน่นอนเลยอาร์เมเนียเจอมาซิโดเนียเหนือยังแพ้ ห้าประตูต่อศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อินเซเล็กเยอรมันชนะได้ สามศูนย์ หรือ สี่ศูนย์ เลยนะครับเที่ยงคืนตรง ตีสองสี่สิบห้านาทีครับโรนัลโดครับโปรตุเกสเจอกับ เซอร์เบีย นะครับโปรตุเกสเกมล่าสุดหงุดหงิดมานะครับเสมอไอร์แลนด์มา ศูนย์ศูนย์ นะครับโรนัลโดยิงไม่ได้วันนี้ยิงแน่นอน นะครับในการเจอกับเซอร์เบียในบ้านของตัวเองนะครับวันนี้โปรตุเกส อัดเซอร์เบียสองประตูต่อศูนย์และคริสเตียโนโรนัลโดจะยิงประตูได้ด้วยนะครับมั่นใจได้เลยก่อนจะกลับไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เพราะฉะนั้นสองคู่นี้ครับเที่ยงคืนเยอรมันถล่มอาร์เมเนีย สามศูนย์ แล้วก็โปรตุเกสชนะ เซอร์เบีย สองศูนย์ ครับและโรนัลโดยิงประตูได้ด้วยครับจัดไป